ติดตาม YouTube ธรรมนำโลกทีวีนะครับขณะนี้ผมได้พบกับผู้มีเกียรติท่านหนึ่งคือคุณสรรเพชร จันทเสนนะครับ ซึ่ง เป็น
รองประธาน
เลขาธิการครับไม่ขอแนะนำตัวนิดนะครับท่าน
ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทางบ้านครับผมดร.สรรเพชร จันทเสน ในฐานะ รองประธานบริหารอุทยานศาสนาพระโพธิสัตว์กวนอิมเลขาธิการสมาคม มังสวิรัติแห่งประเทศไทยแล้วก็เลขาธิการของพุทธสมาคมนะครับก็ขอถือโอกาสนี้สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับแล้วก็วันนี้เป็นวันที่ 7 มกราคมซึ่งเป็นวันอาจาริยบูชานะครับเป็นวันอาจารย์อริยวงโสภิกขุนะครับที่ทางสานุศิษย์และท่านพุทธศาสนิกชนมาร่วมกันที่อุทยานศาสนาเพื่อมาร่วมกันบูชาสักการะพระอาจารย์ใหญ่ซึ่งมีพระคุณอันประเสริฐยิ่งผู้ที่ทำงานด้านสันติภาพของโลกมาโดยตลอดนะครับ ก็ ขอแนะนำตัวเบื้องต้นเท่านี้ก่อนครับ
ครับก็ทราบว่าท่านเด็กกำลังไปดำเนินการจัดรายการวิทยุที่ไหนครับที่จังหวัดน่านแล้วรายการยังไงครับ
อ๋อ ครับคือในฐานะที่เป็นเลขาธิการของโครงการสวดมนต์เฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่าน ก็ได้มีโอกาสให้ ได้ทางคณะสงฆ์ก็ดีทางสำนักงานพระพุทธศาสนาประจำจังหวัดน่านก็ให้โอกาสผมในการที่จะออกอากาศ ทางรายการสถานีวิทยุสวทน่านคลื่นความถี่ FM 94.75 เมกะเฮิรตซ์ในการที่จะออกรายการธรรมะทุกวันจันทร์ถึงพุธเวลา 19:30 น.ถึง 20 น.ในการสวดพระคาถาชินบัญชรแล้วก็อธิษฐานจิตเพื่อสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์แล้วการนี้ครับผมถือโอกาสในการประชาสัมพันธ์เนื่องจากปีนี้เป็นปีที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวท่านทรงครบ6รอบ72พระพรรษาจึงขอเชิญชวนทุกท่านได้ร่วมสวดมนต์อธิษฐานเพื่อพระองค์ท่านโดยพร้อมเพรียงกันตลอดปีครับ
ขออีกนิดนึงไม่ทราบว่าอย่างที่วันนี้ที่วันที่ 7 มกราคมวันนักต่อสู้เพื่อสันติภาพของพระอนุโสภิกขุศาสตราจารย์เกียรติคุณดร.สุชาติวงศ์เนี่ย ด้านดร.สรรเพชรได้อยากจะพูดถึงหลักการในการสร้างสันติภาพบางโลกของท่านบางประการพอจะจำได้ไหม
จากการที่ได้ศึกษาจาก ประวัติของอาจารย์สุชาติและการทำงานของท่านศาสตราจารย์ดร.สุชาติโกศลกิติวงศ์ซึ่งในสมัยที่ท่านเป็นฆราวาสเนี่ยท่านได้รับตำแหน่งทูตสันติภาพโลกท่านใช้พลังของศาสนาในการที่จะนำสันติภาพสู่โลกมนุษย์ท่านได้วางหลักการไว้หลายๆอย่างในเรื่องของพลังศาสนานะครับโดยการที่รวม ศาสนาต่างๆเนี่ย สงวนจุดต่างหาแนวจุดร่วมในการร่วมกันนะครับเพราะว่าท่านเชื่อครับว่าเราใช้หลักการอื่นๆมาในการสันติภาพเนี่ยมันยากแต่ถ้าจะให้สู่สันติภาพที่แท้จริงเนี่ยควรจะเป็นการนำศาสนามาเป็นเครื่องมือเป็นสื่อในการนำพาสู่สันติภาพโลกได้ครับ
ครับ
นี่เป็นกรณีศึกษา
ครับขอโมทนาท่านดร.สรรเพชร จันทเสนในโอกาสนี้ครับขอสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเค
เนี่ยพอเสร็จแล้วมัน ก็จะให้เราบันทึกได้ด้วย